มีหลายคนนะครับกำลังสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้นะครับหน่วยนาวิกโยธินพร้อมด้วย พร้อมด้วยกองทัพเรือนะครับได้นำเรือรบหลายประเภทเลยเข้าไปจอดปิดอ่าวไทยอยู่เนี่ยแต่ก่อนที่จะไปปิดอ่าวไทยเนี่ยเรามีการยิงปะทะกันที่บริเวณเกาะกงซึ่งแน่นอนครับบริเวณเกาะกงนั้นก็เป็นที่ที่อยู่ของกลุ่มของพลเอกเตียบัน นะครับมีหลายคนก็งงเอ๊ะป๋าแล้วทำไมเราไปยิงกันขนาดนั้นเราทำลายกันขนาดนั้นเตียพลเอกเตียบันเขาเงียบไปเลยอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหรือยังไง ผมก็จะบอกงี้ครับว่าถ้าท่านตั้งข้อสังเกตตรงนี้นั้นท่านก็ไม่ผิดที่จะตั้งข้อสังเกตตรงนั้น ขนาดเราเอาไข่ขนาด500ปอนด์นะครับติดปีกติดใต้ท้อง F16 บินไปถล่ม เตียบันก็ยังเฉย เตียเซฮาก็ออกมาทำหน้าตาขึงขังนิดนึง นะครับแล้วมาตั้งคำถามกับกองทัพบ้านเราเนี่ยว่าตกลงเราจะไม่หยุดยิงใช่ไหมอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นการเล่นละคร การที่เราไปกระทืบอยู่ตรงเกาะกงซึ่งมันเป็นเขตอิทธิพลของเตียบันแต่วันนี้ ไอ้ตรงเกาะกงตรงนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งหรือมันเป็นอดีต ที่เป็นพื้นที่เขตอิทธิพลของพลเอกเตียบันมันไม่ได้เป็นของพลเอกเตียบันแล้ว วันนี้คนที่เป็นผู้ว่าเกาะกงคนที่ดูแลตรงนั้นมันเป็นคนของฮุนเซน มันเพิ่งจะเปลี่ยนตัวผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกงไปเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วนี่เองเดือน2เดือนที่แล้วนี่เอง ฉะนั้นตรงนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพลเอกเตียบันโดยตรงแต่มันเป็นอดีตพื้นที่เขตอิทธิพลเขตปกครองของเขา เพราะพลเอกเตียบันเองก็เติบโตอยู่ที่เกาะกงนี่แหละครับเดิมทีก็ชื่อนาย สังวานหินกลิ้ง แต่วันนี้เนี่ยเราไปถล่มกันไปตีกันเละอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกที่พลเอกเตียบันเขาจะอยู่เฉยๆ เพราะมันไม่ใช่พื้นที่ของเขา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนั้น เป็นคนของพลเอกเตียบันยังปกครองอยู่ เรื่องนี้ก็ไม่แน่แต่สุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าก่อนที่คนสนิทของพลเอกเตียบันจะถูกปลดโดยนายฮุนเซนนั้นเนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตรงเกาะกงเนี่ยเขาขุดคูเลต แล้วก็ตั้งฐานปืนกลพับฐานได้ ตอนนั้นเรือเราก็ไปลอยลำอยู่แถวแถวทะเลหลวงแล้วล่ะแต่ว่าเป็นเรือลำเล็กๆเป็นเรือตรวจการธรรมดาไม่ใช่เรือรบหรือเรืออะไรอะ ฟรีเกตอะไรพวกนั้นไม่มีตอนนั้นเราไม่มีเราไม่ไปลำลอยไม่ได้ไปลอยลำอยู่นั้น เป็นแค่เรือตรวจการเท่านั้นที่เราไปจอดไว้ 4-5 ลำนะครับ เขาก็ตั้งฐานปืนกลพับขุดร่องคูเลตเอาไว้ ก็ขุดอยู่ได้ประมาณ 3-4 วันเขาก็เก็บปืนทิ้งเก็บอะไรไปเขาก็เลิกลิเกก็เลิกไอเราก็เลิกเหมือนกันเราก็ไปเหมือนกันก็ต่างคนต่างไปประมาณนี้แต่พอมาวันนี้เนี่ยนะครับตรงเกาะกงเนี่ยคือตัวปัญหาเพราะวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกงนั้นมันไม่ใช่คนของเตียบันแต่มันเป็นคนของฮุนเซน แล้ววันนี้เขาก็ตั้งฐานปืนใหญ่เขาขุดคูเรตใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเตรียมที่จะปะทะ นี่โชคดีนะ ที่เรือรบเขมรมันก็ไม่ได้ออกมาเยอะมากมายเพราะเรือรบเขมรมันไม่มีอะไรมันก็แค่เรืออย่างเก่งของเขาก็เรือตรวจการ ติดตั้งปืนกลมือมันก็ทำอะไรมากไม่ได้นะมันไม่มีขีปนาวุธคุณสังเกตเรือไทย056ก็ไม่ได้ออกมานะ เพราะที่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังวันที่พลเอกเตียบันไปรับตรวจรับเรือไทย056และพอเตียบันกลับมาปุ๊บเรือตามหลังมาผมยังพูดเลยว่าไอ้เรือลำนี้มันไม่มีอาวุธมันไม่มีขีปนาวุธมันไม่ติดอะไรมาเลยมันมาแต่เรือเปล่าๆแต่ว่าลำที่สองอ่ะผมจะบอกให้ฟังเลยก็ได้ว่ามันจะมาเต็มระบบเลยทีนี้การมาเต็มระบบของเรือลำที่สองมันจะเอามาสู้กับไทยหรือว่ามันจะเอามาทำรัฐประหารในประเทศมันเองก็คงจะต้องติดตามกันดู แต่ในเบื้องต้นผมเชื่อว่าเขาคงไม่ได้เอามารบนะครับและก็คิดว่าในระหว่างนี้จีนคงไม่ส่งเรือรบลำนั้นมาแน่นอนถ้าเขาทำเสร็จแล้วก็คิดว่าเขาก็คงไม่ส่งเข้ามา จนกว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายลงไปหรือว่าสถานการณ์นี้จะจบยุติลงด้วยการเจรจากันทั้งทุกฝ่าย นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเขาก็ แสดงความเห็นออกมาแล้วว่าเขาไม่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีคำถามอีกว่าเอ๊ะแล้วทำไม ที่เราไปยึดเนิน600เนี่ยทำไมเราเจออาวุธของจีนเต็มไปหมดเลยและเป็นอาวุธร้ายแรงด้วย แล้วก็เป็นอาวุธซึ่งผลิตมาในปี 2025 ก็คือในปีนี้เนี่ย เรื่องนี้นะครับผมได้อธิบายความไว้แล้วสำหรับใครที่ต้องการฟังนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรกับอาวุธชิ้นนี้ ให้กลับไปดูย้อนหลังคลิปไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะครับเป็นการไลฟ์สดเมื่อวานนี้ช่วง ต้นรายการเนี่ยผมจะมีพูดถึงที่มาที่ไปของอาวุธที่เราไปพบเจอกันที่บนเนิน600อันนี้ชัดเจนนะครับผมได้อธิบายที่มาที่ไปเรียบร้อย อ่ะนะครับฉะนั้น การที่เราไปทิ้งระเบิดที่เกาะกงแล้วพลเอกเตียบันเงียบๆนั่นก็คือเขาไม่ได้เป็นเจ้าของที่นั่น คนของเขาพ้นหน้าที่ถูกเปลี่ยนไปเพราะเนื่องจากนายฮุนเซนไม่ไว้ใจ แล้วการเปลี่ยนตัวผู้ว่าเกาะกงในวันนั้นก็คือส่งผลมาวันนี้เขากะจะเปิดแนวรบตรงนี้ด้วยเขาจึงเปลี่ยนตัว นะครับเพราะความไม่ไว้วางใจพลเอกเตียบันนั่นเอง เอาละครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่า ทำไมถึง เตียบันถึงเงียบทั้งที่เกาะกงเคยเป็นเขตอิทธิพลของเขา คำตอบผมตอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็มีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ข้างล่างนี้สำหรับวันนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ